เลขบนเหรียญหลวงปู่เดือนชัย ส่องขันน้ำมนต์ทำพิธี สวัสดีค่ะ มาพบกับมาเฟีย ชาแนล ช่องสำหรับคนชอบตัวเลขค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2563 ค่ะ หลายคนต่างพากันหาเลขดีๆ เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ เผื่อถูกรางวัลใหญ่ๆ กลายเป็นเศรษฐีข้ามคืนก็เป็นได้ใช่ไหมคะ เหมือนกับหลายๆคนนะคะ ในงวดที่แล้วนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน พศ 2563 ที่ผ่านมานะคะ หลายคนก็ได้ถูกเลข 3 ตัวจากหลวงปู่เดือนชัยนะคะ ที่ช่วยคดีของน้องชมพู่ใช่ไหมคะ ล่าสุดนะคะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีค่ะ ของวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ พระเทพประสิทธิมนต์หรือหลวงพ่อเณรนะคะ ประธานอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ ได้ทำการนิมนต์นะคะ หลวงปู่เดือนชัยธรรมวิจโยค่ะ เจ้าอาวาสวัดถ้ำจานครูภูหินต่าง จังหวัดมุกดาหารนะคะ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังภาคอีสานค่ะ ที่เคยเขียนเลข 765 ให้คอหวยหลายๆคนถูกกันมาแล้วนะคะ ในงวดที่ผ่านมาค่ะ พร้อมด้วยพระเกจิชื่อดังอีกหลายรูปเลยค่ะ มาร่วมในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่เดือนชัยค่ะ รุ่นเจริญพรรุ่นที่ 1 ค่ะ ขึ้นมานะคะ ภายในอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 มิถุนายนนี้นะคะ เพื่อนำเอารายได้ไปมอบให้กับศูนย์แพทยศาสตร์ เพื่อการเรียนรู้แก่ผู้สูงอายุค่ะ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ เขตวัฒนาพุทธมณฑลสายกทมนั่นเองค่ะ และในระหว่างที่ทำพิธีนะคะ หลวงปู่เดือนชัยค่ะ ได้มีการทำขันน้ำมนต์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องตัวเลขในขันน้ำมนต์กันดีกว่าค่ะ ว่าจะเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง เผื่อจะเป็นเลขชุดใหม่ที่โดนใจใครหลายๆคนนะคะ หรือไม่บางคนอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะซื้อเลขอะไรยังไงดีนะคะ ยังไงมาลองส่องกันดูนะคะ ว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะ เท่าที่สังเกตแล้วนะคะ แอดมินก็ยังไม่เห็นเลขอะไรที่เด่นชัดนะคะ แต่ว่ามีคอมเมนต์นะคะสำหรับบางคอมเมนต์นะคะ ที่บอกว่าเห็นตัวเลขนะคะ บางคนเห็น 387 ค่ะ บางคนเห็น 785 หรือจะเป็น 873 ก็อาจจะมีเค้าอยู่นะคะ 735 ก็มีนะคะ หรือว่า 785 ค่ะ รู้สึกว่าเลข 8 จะมาแรงมากเลยนะคะ รู้สึกว่าทุกคนจะเห็นเลข 8 กันชัดมากๆเลยค่ะ หรือว่าใครเห็นเป็นยังไงบ้างคะ เป็นตัวเลขอะไรขึ้นมาบ้างหรือเปล่าเอ่ย คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เผื่อว่าแอดมินจะได้เอาไปซื้อบ้างนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ภายในพิธีนะคะ ได้มีการเปิดให้ประชาชนนะคะ บูชาเหรียญหลวงปู่เดือนชัยค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะคะ แต่มีหลายคนเลยนะคะ ที่แอบสังเกตเห็นตัวเลขที่อยู่ด้านหลังกล่องเหรียญของหลวงปู่เดือนชัยค่ะ หลายคนจึงนำมาตีเป็นเลขกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเห็นเป็นเลขอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ที่ตีเป็นเลขได้นะคะ ก็จะมีเลข 065 026 และ 88 ค่ะ แอดมินก็สังเกตว่าน่าจะได้เลขประมาณนั้นนะคะ หากใครชอบตัวเลขชุดนี้นะคะ 065 026 และ 88 นะคะ ก็ไปหาซื้อกันไว้ได้เลยนะคะ เผื่อจะได้เป็นเลขเด็ดเลขดังในงวดนี้ก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามมาเฟีย ชาแนลด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้มาเฟีย ชาแนลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ